บทที่ แปด ออเดอร์ที่สั่งถูกนำมาวางลงบนโต๊ะโดยพนักงานผู้ชาย แคทลียาไปไหน แม้จะเจ็บปวดแต่เขาก็อยากจะเห็นหน้าเธอบ้าง เขารู้ว่าเขาควรจะปล่อยเธอไปและควรจะตัดใจ ซึ่งเขาพยายามทำมาตลอดระยะเวลาที่ห่างกัน หลายครั้งที่เขาหยิบโทรศัพท์ออกมา อยากจะโทรหาเธอ อยากจะได้ยินเสียง แต่ก็ต้องห้ามใจเอาไว้ เพราะไม่อยากทำให้เธอต้องเจ็บปวดไปมากกว่านี้ เคยอยากจะส่งข้อความไปถามข่าว พิมพ์ข้อความลงไปแล้วก็ลบทิ้งไม่ได้กดส่ง ใจลึกๆก็อยากให้แคทลียาติดต่อมาบ้าง เขาจะได้มีข้ออ้างให้ตัวเองในการติดต่อกับเธอ แต่เธอก็ไม่เคยติดต่อมาเลย พี่ขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับ เขาเอ่ยขอตัวกับพิชาพลอยแล้วเดินไปห้องน้ำ สายตามองหาแคทลียา แคท แคทลียาที่เพิ่งเดินออกมาจากห้องน้ำหญิงเงยหน้าสบตาอดีตคนรัก พี่ภาค แคทลียาเรียกชื่อของเขาแผ่วเบา ตาสบประสานกันน้ำตาที่เพิ่งเช็ดไปก็ไหลออกมาอีกครั้ง ความรู้สึกของเธอตอนนี้คือเสียใจที่เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ แต่ยังก็อาลัยอาวรณ์เขาคิดถึงเขา และโกรธตัวเองที่ไม่ลืมเขาเสียที ภาคมองเธออย่างสงสาร เขาก็ไม่ต่างจากเธอเลยสักนิด เพียงแค่เขาเป็นผู้ชาย ความอดทนเลยอาจจะมีมากกว่า ทำไมแคทถึงมาทำงานที่นี่ แคทมาทำงานรอเกรดแล้วก็รอเอกสารจากทางมหาลัยค่ะ แล้วแคทพักที่ไหน แคทมาอยู่กับพี่ยุ้ย เขารู้จักพี่รหัสของเธอดี เพราะตอนที่เขาตามจีบเธอก็เจอพี่รหัสของเธอบ่อยๆ เลิกงานกี่โมง พี่ภาคถามทำไม แคทลียามองหน้าเขา เขาจะสนใจชีวิตของเธออีกทำไม ในเมื่อเขาทิ้งเธอไปแล้ว การหายไปเลยหรือไม่สนใจเธอ มันจะยังทำให้เธอตัดใจได้ง่ายกว่า ยิ่งเขามาทำหน้าอะไรอาวรณ์เธอ มองเธอด้วยสายตาแบบนี้ ยิ่งทำให้เธอเจ็บ พี่มีเรื่องอยากจะคุยกับแคท เรื่องอะไร นั่นสิ เรื่องอะไรเขาก็ไม่รู้หรอก เขารู้แต่ว่าเขาคิดถึงเธอ เอาไว้ตอนเย็นพี่มารับ เลิกงานกี่โมง อย่าเลยค่ะ เราไม่ควรเจอกันอีก แววตาของภาควูบไหวเมื่อได้ยินถ้อยคำเหมือนอยากตัดขาดจากเขา พี่อยากจะคุยเรื่องแม่ของแคท เรื่องแม่มีอะไรคะ เอาไว้ตอนเย็นค่อยคุยกัน แคทให้มารับกี่โมง แคทลียามองสบตาท่าทางเขาลังเล เธอไม่อยากเจอเขา แต่เหตุผลที่เขาอ้างทำให้เธอปฏิเสธไม่ได้ เธอคิดอยู่ชั่วครู่ก่อนจะบอกว่า สองทุ่มค่ะ โอเค พี่มารับนะ ภาคเดินกลับเข้าร้านไป แคทลียามองตามหลังเขา เธอไม่เข้าใจว่าเขาจะทำแบบนี้ทำไม ทำเหมือนอะไรอาวรณ์เธอ ทั้งที่เขาเป็นคนเลือกที่ให้เรื่องของเธอกับเขามันเป็นแบบนี้เอง สองทุ่มตรงรถของภาคก็มาจอดที่หน้าร้าน จริงๆแล้วเขาขับรถวนไปวนมาแถวนี้มากกว่าชั่วโมงแล้ว เพื่อรอให้ถึงเวลาถึงสองทุ่ม แคทลียารอจนเพื่อนร่วมงานกลับบ้านไปจนหมด เธอถึงเดินมาขึ้นรถที่เขาจอดอยู่ เธอไม่อยากให้ใครมาเห็นว่าเธอออกมากับเขา เธออยากมีชีวิตใหม่ มีสังคมใหม่ ไม่อยากให้ใครรู้เรื่องในอดีตของเธอ พี่ภาคจะคุยกับแคทเรื่องอะไรคะ แคทลียาถามเขาทันทีที่ขึ้นรถ เธออยากรีบคุย รีบกลับ เธอไม่อยากขึ้นมานั่งบนรถที่มีผู้หญิงคนใหม่ของเขามานั่งแทนที่เธอเสียด้วยซ้ำ รถคันนี้เขาใช้มาสองปี มีเธอนั่งมาคนเดียวตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แต่นับจากวันที่เจอลิปสติกหล่นในรถ เธอก็ชักไม่แน่ใจว่ามีผู้หญิงสักกี่คนที่ได้นั่ง และวันนี้ที่มีคนมานั่งแทนที่เธอแล้ว เธอก็ไม่ปรารถนาที่จะนั่งมันอีกต่อไป เขาไม่ตอบคำถามของเธอ แต่ขับรถไปเรื่อยๆไม่ยอมพูดอะไร จนมาจอดที่คอนโดแห่งหนึ่งไม่ไกลจากคาเฟ่ที่เธอทำงาน พี่ภาคพาแคทมาที่นี่ทำไม เขาดับเครื่องยนต์และหันมามองเธอ แคทลงมาก่อน พี่มีเรื่องจะคุยกับแคท ไปคุยกันที่ห้องดีกว่า แคทไม่ไป พี่ภาคจะคุยอะไรก็คุยมาเลยค่ะ แคทจะได้รีบกลับ แคทลียาไม่ยอมลงจากรถ ภาคเดินวนมาฝั่งข้างคนขับ เปิดประตูออก ก้มลงมาปลดเข็มขัดนิรภัยให้เธอ อดไม่ได้ที่จะก้มลงหอมแก้มข้างๆเธอ กลิ่นแก้มที่คุ้นเคย พอได้กลิ่นแล้วก็รู้สึกถึงความอบอุ่นในหัวใจ พี่ภาคอย่าทำแบบนี้ แคทลียาผละใบหน้าออกจากตัวเขา ใช้มือยันหน้าอกของเขาไว้ แต่ก่อนเขาอาจจะหอมจะจับมือเธอยังไงก็ได้ เพราะคิดว่าเธอเป็นเมียเขา แม้จะไม่เคยพูดออกมาก็ตาม แต่เธอก็คิดว่าเธอคือเมียของเขา แต่ตอนนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่อีกแล้ว ลงมาก่อน พี่สัญญาว่าจะไม่ทำอะไร พี่มีเรื่องสำคัญอยากจะคุยกับแคทจริงๆ แคทลียามองหน้าเขา เม้มปากแน่น เธอกำลังชั่งใจว่าจะทำยังไงดี เธอรู้นิสัยเขาดีว่าเขาน่ะเอาแต่ใจแค่ไหน ไม่ลงพี่อุ้มนะ แล้วเขาก็ทำท่าจะอุ้มเธอจริงๆ พี่ภาคเดี๋ยว เธอผลักมือเขาออก แล้วยอมเดินลงจากรถดีๆ ภาคปิดประตูรถให้แล้วเดินนำเธอเข้าไปในตัวอาคาร เขาเดินไปยืนที่หน้าลิฟต์ กดลิฟต์ให้เปิดออก แล้วฉุดมือเธอให้เข้าไปด้วยกัน แคทลียาพยายามจะแกะมือของเขาออก แต่ภาคจับมือเธอไว้แน่น กดลิฟต์ไปยังชั้นสิบเก้า เมื่อลิฟต์มาถึงชั้นสิบเก้า ภาคก็ดึงมือเธอให้ออกมาจากลิฟต์ เดินไปไขกุญแจห้องห้องหนึ่งที่อยู่ห่างจากลิฟต์พอสมควร ภาคกดเปิดไฟ เปิดแอร์ในห้อง ในห้องมีโต๊ะกินข้าว ชุดรับแขก โทรทัศน์ ตู้เย็น มีห้องนอนแยกเท่าที่ดูน่าจะหนึ่งห้อง มีห้องน้ำอยู่ด้านนอก มีครัวเล็กๆอยู่มุมหนึ่งของห้อง ภาคจูงมือเธอเข้ามาในห้อง แคทนั่งก่อน เขาพาเธอมานั่งที่โซฟาอยู่ที่มุมห้อง แล้วเดินไปเปิดตู้เย็น หยิบน้ำออกมาจากตู้เย็นเปิดฝาแล้วยื่นให้กับเธอ โทษทีพี่มีแค่นี้ แคทลียายกน้ำขึ้นมาจิบจากขวดแล้วก็ถือเอาไว้ ภาคแย่งน้ำจากมือเธอไปแล้วยกดื่มต่อ เขาทรุดตัวลงนั่งข้างเธอ วางขวดน้ำวางไว้บนโต๊ะด้านข้าง แคทลียาขยับตัวออกห่างจากเขาเล็กน้อย พี่ภาคมีอะไรจะคุยกับแคทคะ เรื่องแม่มีอะไร เธออยากจะรีบคุยรีบกลับไม่อยากอยู่แบบนี้กับเขาสองคน วันนี้พอมีเวลาว่างแคทลียาก็โทรหาแม่ ปกติเธอจะโทรหาแม่สองสามวันครั้ง ยกเว้นช่วงมีธุระ ก็จะโทรบ่อยหน่อยเท่าที่คุยกับแม่วันนี้แม่เธอสบายดี อาการปกติเธอไม่เข้าใจว่าเขามีอะไร จะอ้างเรื่องของแม่เธอทำไม ถ้าไม่ติดว่าเธอยังต้องพึ่งพาเขาอยู่ทั้งเรื่องแม่ทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายรายเดือน เธอจะไม่ยอมมากับเขาเด็ดขาด เมื่อไหร่ที่เงินเดือนเดือนแรกออก เธอจะบอกเขาว่าไม่ต้องโอนมาแล้ว เธอจะดูแลตัวเอง ภาคล้มตัวลงนอนหนุนตักของเธอ แคทลียาพยายามผลักเขาออก แต่เขาก็ดื้อด้านเกินทน ขอพี่นอนแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยคุย พี่เหนื่อย ภาคหลับตาลงไม่คุยอะไรกับเธอเลย เขานอนหนุนตักแล้วจับมือเธออยู่แบบนั้น แคทลียาสำรวจใบหน้าของเขา ใต้ตาดำคล้ำ ใบหน้าที่เคยหล่อเหลามีร่องรอยของความอ่อนล้า เหมือนเขาจะผอมลง เธออยากจะเอื้อมมือข้างที่ว่างไปสัมผัสข้างแก้มของเขา แต่ได้แต่ยกมือค้างไว้แล้วก็วางลงข้างตัวเหมือนเดิม เขาไม่ใช่พี่ภาคของเธออีกต่อไปแล้ว แค่คิดแบบนั้นใจก็เจ็บปวดแป๊บๆขึ้นมาทันที แคทลียาหลับตาลงอย่างเหนื่อยล้า วันนี้เธอคงจะเหนื่อยเกินไป ภาคลืมตาขึ้นมองคนที่อุทิศตักให้เขาหนุนนอน แต่ตัวเองก็หลับเช่นกัน ภาคลอบสำรวจใบหน้าของแคทลียา หน้าที่เรียวเล็กอยู่แล้ว ยิ่งเล็กลงไปอีก เล็กจนเห็นสันจมูกชัดเจน ขนตาเป็นแพหนาอย่างเห็นได้ชัดเมื่อหลับตาอยู่แบบนั้น ผิวแก้มขาวนวล ริมฝีปากบางเฉียบ แต่คิ้วเข้มสวย ภาคอดไม่ได้ไล่มือที่ข้างแก้มแผ่วเบา แคทลียาสะดุ้งลืมตาตื่นขึ้นมาเมื่อรู้สึกถึงสัมผัสแผ่วเบาที่ข้างแก้ม นี่เธอเผลอหลับได้ยังไงกัน ก้มหน้าลงมองคนที่นอนหนุนตักเธออยู่ เธอขยับตัวนั่งให้ตรงขึ้น รู้สึกถึงความเหน็บชาที่ขาจนต้องเบ้หน้าออกมา พี่ภาคตะคริวกินขาแคทค่ะ ลุกได้แล้ว ภาคยิ้มแต่ก็ยอมชันตัวลุกขึ้นนั่ง แคทลียาขยับตัวเมื่อตักเป็นอิสระ โอ๊ย รู้สึกถึงความเจ็บแปลบที่แล่นเป็นริ้วไปทั่วขา แคทเจ็บมากหรอ พี่ขอโทษ ภาคจับขาของแคทลียามาพาดที่ตักของตัวเอง แล้วจับเท้าของเธอมากระดกปลายขึ้น โอ๊ย พี่ภาคเจ็บ แคทลียาพยายามจะดิ้น เดี๋ยวก็หายเจ็บแล้ว แคทลียานิ่วหน้าให้กับความชาที่แล่นไปทั่วขา อดทนอยู่สักพักก็ดีขึ้น ภาคนวดขาให้เธอ หายแล้วค่ะ โทษทีพี่หลับเพลินไปหน่อย ตอนแรกก็คิดว่าจะยื้อเวลาอยู่กับเธอให้นานขึ้นหน่อย แต่ไม่คิดว่าจะเผลอหลับไปจริงๆ เขามองนาฬิกาข้อมือ ตอนนี้เวลาสามทุ่มครึ่ง หลับไปเป็นชั่วโมงหลังจากที่นอนไม่ค่อยหลับมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พี่ภาคจะคุยอะไรกับแคท คุยได้แล้วค่ะ แคทจะกลับห้องแล้ว ภาคมองหน้าเธอนึกเสียดายว่าเวลาในคืนนี้กำลังจะหมดลง เสียดายที่เคยมีช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันแบบเหลือเฟือในอดีตจะไม่ย้อนกลับมาอีกแล้ว เขาอยากจะให้เวลาเหล่านั้นหวนกลับคืนมาไอ้อัดมันบอกว่าเขามีโครงการ Kidney Transplant พี่หมายถึงเปลี่ยนถ่ายไตให้กับผู้ป่วยโรคไต มันเลยโทรมาหาพี่ ว่าอยากจะให้แม่แคทเข้าร่วมโครงการไหม พี่บอกไปแล้วว่าให้เข้าร่วมได้เลย คะ แคทลียามองหน้าเขาตามีแววตื่นเต้น ไตสามารถเปลี่ยนได้ด้วยเหรอ เธอไม่เคยรู้มาก่อน แล้วต้องทำยังไงคะ ค่าใช้จ่ายเยอะไหม จริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายนะ เพราะต้องรอผู้ป่วยที่สมองตายแล้วทำเรื่องบริจาคอวัยวะไว้ ซึ่งมันไม่ได้มีมาก และที่สำคัญต้องดูด้วยว่าไตของผู้บริจาคเข้ากับไตของเราได้ไหม มันมีหลายขั้นตอน บางคนรอมาหลายปียังหาไตที่เข้ากับตัวเองไม่ได้เลยก็มี แต่ไม่เป็นไรทำเรื่องรอคิวไว้เผื่อโชคดี ขั้นตอนแรกก็ต้องทำเรื่องขอเข้าร่วมโครงการ ขอเข้าคิวไปก่อน เขาก็จะตรวจดูว่าเราเข้ากับ criteria ของโครงการไหม ส่วนเรื่องค่าใช้จ่าย บางส่วนโครงการก็ออกให้ บางส่วนที่เหลือเราก็เข้าไปจ่ายเอง ค่าใช้จ่ายไม่ต้องกังวล อย่างที่พี่บอกว่าพี่จะดูแลให้เอง แล้วพอเปลี่ยนถ่ายไตก็ต้องกินยากดภูมิตลอดชีวิต ซึ่งค่ายาจะค่อนข้างสูง เพราะเบิกจ่ายตามสิทธิ์ไม่ได้ แต่พี่บอกไอ้อาจแล้วว่าให้ดำเนินการได้เลย พี่เป็นเจ้าของคนไข้ให้เอง ภาคพยายามอธิบายเป็นภาษาธรรมดาที่แคทลียาจะเข้าใจได้ง่าย แคทลียารู้สึกดีใจและกดดันไปพร้อมกันเมื่อได้ยินเรื่องที่เขาบอก ดีใจที่แม้เธออาจจะมีโอกาสที่จะหายจากโรคที่เป็นอยู่ แต่ก็หนักใจว่าเธอจะต้องพึ่งพาเขาไปอีกนานแค่ไหน ลำพังค่าใช้จ่ายส่วนตัวของเธอเองเธอยังเอาตัวไม่รอด ไหนจะค่าล้างไตของแม่ ถ้าต้องผ่าตัดไม่รู้จะใช้เงินมากแค่ไหน แล้วไหนจะค่ายาที่ต้องกินตลอดชีวิตนั่นอีก แม้เขาบอกว่าไม่ต้องกังวล แต่เธอกลับกังวลมาก มันเหมือนเธอยังต้องวนเวียนอยู่ข้างๆเขาแบบนี้ อยู่ใกล้แต่ไม่มีสิทธิ์ครอบครองมันโคตรเจ็บ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คะ แคทลียาอยากรู้ว่ามันมากแค่ไหน เธอจะต้องพึ่งเขาอีกนานแค่ไหน และอยากรู้ตัวเลขเพื่อที่จะประเมินว่าถ้าจะสามารถหาได้ด้วยตนเองไหม ปกติถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนก็หลายล้าน แต่นี่เป็นโรงพยาบาลรัฐบาล โครงการออกให้บางส่วน ส่วนที่เหลือต้องจ่ายเองก็น่าจะหลักแสนไม่ได้เยอะมาก แต่ที่เยอะคือค่ายากดภูมิที่ต้องกินหลังจากนั้น อย่างที่บอกมันต้องกินตลอดชีวิตเพื่อไม่ให้ร่างกายต่อต้านอวัยวะที่ปลูกถ่ายเข้าไปใหม่ และยาตัวนี้เบิกจ่ายตามสิทธิ์ไม่ได้ เพราะเป็นยานอกบัญชียาหลักแห่งชาติ ค่ายาน่าจะราวๆสี่ห้าหมื่นต่อเดือน สี่ห้าหมื่นต่อเดือน แคทยามีสีหน้าตกใจ มันมากกว่าเงินเดือนเด็กจบใหม่ตั้งหลายเท่า เธอประเมินในหัวอย่างรวดเร็ว ถ้าขายบ้านได้ตามราคาที่ตั้งคือสี่ล้าน เธอจะจ่ายค่ายาได้แค่ห้าหรือหกปีเท่านั้น เธอจะทำยังไงดี เงินมากมายขนาดนั้น เธอไม่กล้าพึ่งพาเขาหรอก เพราะอีกไม่นานเขาก็ต้องแต่งงาน แต่ถ้าปฏิเสธการรักษา เธอก็อยากให้แม่มีโอกาสหายจากโรคนี้ แม่จะได้ไม่ต้องทรมาน พี่ภาคจะออกเงินมากมายขนาดนั้นให้แคททำไม เราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว พี่ไม่ได้ให้ฟรีๆ แต่พี่มีข้อแลกเปลี่ยน แคทยามองหน้าเขา พี่อยากให้แคทย้ายมาอยู่กับพี่เหมือนเดิม เขาหมายความว่ายังไง เขาอยากจะให้เธอย้ายมาอยู่กับเขาในฐานะอะไร แรกเริ่มเดิมทีภาคไม่คิดว่าจะนำเรื่องนี้มาต่อรองกับแคทลียา อัดโทรมาแจ้งเรื่องนี้กับเขาตั้งแต่สองสัปดาห์ที่แล้ว และเขาก็บอกให้อัดดำเนินการได้เลย แต่วันนี้ที่เขาได้อยู่ใกล้แคทลียาอีกครั้ง ความคิดบางอย่างก็เข้ามาในหัว ขอเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวเถอะนะ ขอเขาเก็บเธอไว้ข้างๆกายแบบนี้ เขาเสียเธอไปไม่ได้จริงๆตอนนี้เขารู้แล้วว่าการอยู่กับคนที่ไม่ได้รักมันไม่ได้เจ็บปวด เท่ากับการไม่ได้อยู่กับคนที่รักจริงๆ เขาอยู่กับพิชาพลอยได้ แต่เขาอยู่โดยไม่มีแคทลียาไม่ได้ พี่ภาค แคทลียามองหน้าเขาน้ำตาคลอ สายตามีแต่แววตัดพ้อ เขารู้ว่าเธอไม่มีทางเลือก เขารู้ว่าเธอไม่อยากเป็นมือที่สามในชีวิตของใคร แต่เขากลับบีบให้เธอต้องทำตามในสิ่งที่เขาต้องการ นี่เขารักเธอจริงๆหรือเปล่า หรือเขารักแค่ตัวเองภาคมองแววตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดของแคทลียา เขารู้ว่าเธอเจ็บปวด แต่เขาก็เจ็บปวดไม่ต่างกัน ภาคเบือนหน้าหนีแววตาตัดพ้อที่มีแต่ความเจ็บปวดของแคทลียา แข็งใจพูดออกไป พี่จะพาแคทไปเก็บของที่คอนโดยุ้ย แคทต้องย้ายมาอยู่กับพี่คืนนี้เลย พี่ภาค แคทลียาน้ำตาไหลเป็นทาง ภาคลุกขึ้นยืนเป็นสัญญาณว่าให้เธอลุกได้แล้วพี่ภาคจะให้แคทอยู่ในฐานะอะไร พี่ภาคก็รู้ว่าแคทไม่ได้อยากจะเป็นเมียน้อยใคร พี่ภาคมีคนที่จะแต่งงานด้วยอยู่แล้ว พี่ภาคจะมายุ่งกับแคทอีกทำไม อย่าทำให้แคทต้องสมเพชตัวเองไปมากกว่านี้เลย แคทยาร้องไห้ออกมาอย่างกั้นไม่อยู่ ใจร้าย เขาใจร้ายมาก แคท ภาคเดินมาโอบกอดเธอไว้ เจ็บปวดไม่แพ้กัน พี่รักแคท พี่อยู่โดยไม่มีแคทไม่ได้ พี่พยายามแล้วแคทริยาสะอื้นให้ทุบอกของเขาอย่างต้องการระบายความเจ็บปวด พี่บอกว่าแคทเป็นเมียพี่ และแคทก็คิดว่าแคทเป็นเมียพี่คนเดียวมาตลอด แต่วันนี้แคทจะต้องมารับรู้ว่าพี่มีผู้หญิงอีกคน โดยที่แคททำอะไรไม่ได้เลย นอกจากยอมรับมัน แคทเจ็บรู้ไหม แคทยาร้องไห้อย่างระบายความอัดอั้นในใจ ทำไมพี่ถึงใจร้ายแบบนี้ พี่จะเก็บแคทไว้ข้างๆพี่แบบนี้อีกนานแค่ไหน จนกว่าพี่จะเบื่อ หรือจนกว่าพี่จะรักผู้หญิงคนนั้น หรือจนกว่าผู้หญิงคนนั้นจะรู้เรื่องของเรา ภาคเบือนหน้าหนีสายตาที่มองเขาอย่างตัดพ้อ เขากล้าพูดได้เลยว่าเขาก็เจ็บปวดไม่แพ้กับเธอหรอก เขาก็อยากจะทำอะไรทุกอย่างตามใจตัวเอง แต่เขาทำไม่ได้ เขาอยากรักเธอ อยากแต่งงานกับเธอ แต่เขาก็ทำไม่ได้ แต่จะให้ปล่อยเธอไป ชีวิตของเขาก็คงไม่มีความหมายอีกต่อไป ถ้าไม่มีเธออยู่ เขาทนไม่ได้จริงๆ ไปเก็บของแคท ภาคจูงมือเธอออกจากห้อง กดลิฟต์และพาเธอกลับไปที่รถ ยุ้ยพักที่ไหนบอกทางพี่ด้วย ถ้าผู้หญิงคนนั้นรู้เรื่องของเรา พี่ภาคจะปล่อยแคทไปไหมคะ ภาคเงียบไม่มีคำตอบให้เธอ ว่าไงคะ ถ้าว่าที่เมียพี่รู้ว่าพี่มีแคท พี่จะทำยังไงกับแคท เขาจะไม่รู้หรอกถ้าพี่ไม่พูด แคทไม่พูด เขาพูดง่ายดี ความลับไม่มีในโลกพี่ภาคก็รู้ รู้สิ แต่ตอนนี้ขี้เกียจคิด แคทยาน้ำตาไหลเป็นทาง เขาพูดง่ายและเอาแต่ความสบายใจของตนเอง แต่มันเลวร้ายสำหรับเธอมาก เธอกำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ และกำลังจะเคยชินกับชีวิตที่ไม่มีเขา แต่เขาก็ใจร้ายที่เอาความจำเป็นของเธอมาเหนี่ยวรั้งเธอไว้แบบนี้ แคทยาสะอื้นให้พูดออกมาอย่างเจ็บปวด แคทจะอยู่กับพี่ตามที่พี่ต้องการ แต่แคทอยากให้พี่รู้ไว้ว่าแคทไม่ได้เต็มใจ แคทเจ็บ เจ็บมาก แคทยาเบือนหน้าไปทางหน้าต่าง ปล่อยให้น้ำตาไหลริน ภาคเอื้อมมือมาจับมือของเธอไว้ แคท พี่รักแคทนะ แคทอาจจะมองว่าพี่เห็นแก่ตัว แต่พี่อยากจะบอกแคทว่าพี่รักแคทจริงๆ ที่ผ่านมาพี่นอนไม่หลับสนิทสักคืน ถ้าพี่เลือกได้ พี่คงไม่ปล่อยให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ ทางที่พี่เลือกที่แคทบอกว่าพี่บังคับแคท ที่แคทบอกว่าพี่ใจร้าย แต่อย่างน้อยเราก็ยังได้อยู่ด้วยกันไม่ใช่หรอ แคทริยาไม่เข้าใจ จะมีประโยชน์อะไรที่ได้อยู่ด้วยกัน โดยให้เธอเป็นคนในความลับ แคท ภาคจับมือเธอไว้แน่นคำถามสองข้อของแคทในวันนั้น ข้อสองพี่อาจจะยังให้คำตอบไม่ได้ แต่ข้อแรกพี่สัญญาว่าพี่จะมีแคทคนเดียวและรักแคทคนเดียว พี่ไม่ได้รักพิชา พี่มองเขาเป็นแค่น้องสาว และพี่จะไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขา พี่ขอเวลาหน่อยได้ไหม พี่จะหาทางจบเรื่องทุกอย่างให้เร็วที่สุด แคท เกิดอะไรขึ้น ทำไมหมอภาคเขาถึงมารับแกแบบนี้ เข้าใจกันแล้วเหรอ ยุวดีถามน้องรหัสที่ก้มหน้าก้มตาเก็บของลงกระเป๋า โดยมีผู้ชายคนนั้นนั่งรอที่ห้องรับแขกด้านนอก แคทยามองหน้าพี่รหัสก็น้ำตาไหลออกมาด้วยความเจ็บปวด เธอเคยสงสัยในทางที่พี่รหัสเลือก ว่าทำไมถึงต้องเป็นผู้หญิงในความลับของผู้ชายที่ตนเองรัก เพราะสำหรับเธอถ้าต้องแบ่งคนที่เธอรักให้กับใคร เธอคงทนไม่ได้ แต่วันนี้เธอกลับต้องตกอยู่ในสภาพนั้นแบบไม่มีทางเลือก ถ้าจะปฏิเสธก็ไม่รู้ว่าแม่ของเธอจะมีโอกาสได้เข้าถึงการรักษาไหม เพราะเธอไม่มีความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับการผ่าตัดอะไรนั่น เงินเดือนเดือนแรกจากการทำงานของเธอยังไม่ได้รับ ค่าฟอกไตแม่เดือนละตั้ง สองหมื่น บาท มากกว่ารายได้จากงานประจำของเธอทั้งเดือนอีก บ้านก็ยังขายไม่ได้ และยังไม่รู้ว่าจะขายได้ตอนไหน ถ้าแม่ของเธอโชคดีได้รับการผ่าตัดใหม่เร็วๆนี้ล่ะ เธอจะเอาเงินจากไหนจ่าย แคทยาน้ำตาไหลเป็นทาง ยุวดีเห็นน้องสาวคนสนิทร้องไห้ก็เข้ามากอดปลอบใจ พี่ยุ้ย แคทยาน้ำตาหลั่งรินด้วยความเสียใจ เธอไม่อยากเป็นเมียน้อยของใคร แคท แกโอเคไหม ทำไมถึงร้องไห้แบบนี้ โธ่แคท ยุวดีไม่รู้ว่าแคทริยาเป็นอะไร เธอไม่เคยเห็นน้องสาวคนสนิทร้องไห้แบบนี้มาก่อน แม้แต่ตอนที่เลิกกับภาคไป แคทลียาก็โทรมาเล่าให้เธอฟังหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นไปหลายวันแล้ว อาการฟูมฟายแบบนี้เธอเลยไม่เคยเห็นมาก่อน แคทลียาที่เธอรู้จักดูเหมือนเป็นคนร่าเริงก็จริง แต่เธอรู้ว่าข้างในลึกๆแคทลียาเป็นคนเปราะบางและคิดมาก แถมยังชอบเก็บทุกอย่างไว้คนเดียวอีกต่างหาก ภายใต้ท่าทีที่บอกว่าไม่เป็นไร แต่ยุวดีรู้ว่าแคทลียาแค่ไม่แสดงออกให้ใครรู้ วันนี้ที่ร้องไห้ขนาดนี้แสดงว่าเจอเรื่องที่หนักมาก แคทไม่อยากเป็นเมียน้อยใคร พี่ยุ้ยรู้ไหมวันนี้แคทเจอกับเขาที่คาเฟ่ เขามากับผู้หญิงคนใหม่ของเขา แคทเจ็บ เจ็บเหมือนจะขาดใจ ผู้หญิงคนนั้นเหมาะสมคู่ควรกับเขาทุกอย่าง พอแคทหันมามองตัวเอง แคทก็รู้สึกสมเพชตัวเอง แล้วเขายังมาทำให้แคทรู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยลงไปอีก เขาอยากจะให้แคทไปเป็นคนในความลับของเขา ทั้งที่แคทเคยเป็นตัวจริง แคทเจ็บ แคทไม่ไหวพี่ยุ้ย แคทลียาร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างน่าสงสาร แค่เธอจน เธอไม่ได้มีนามสกุลดัง ไม่ได้มีหุ้นโรงพยาบาลในมือ เธอต้องยอมขนาดนี้เลยเหรอ มาก่อนแต่ต้องเป็นคนในความลับเนี่ยนะ แคทลียาน้ำตาไหลเป็นทาง โธ่แคท ยุวดีลูบหลังลูบไหล่น้องรักด้วยความสงสาร เธอเข้าใจแคทลียาทุกอย่าง ขนาดเธอเป็นคนที่มาทีหลังของคนที่เธอรัก เธอยังเจ็บเลย แล้วแคทลียาที่มาก่อนแต่ต้องเป็นคนในความลับจะเจ็บแค่ไหน ภาคที่กำลังจะเข้ามาตามแคทลียาในห้อง ได้ยินสองสาวคุยกันทำให้ต้องหยุดฟัง เขาได้ยินทุกอย่างที่แคทลียาพูด ภาคหลับตาลงอย่างอ่อนล้า เขาเห็นแก่ตัวใช่ไหมแต่เขาขาดแคทลียาไปไม่ได้จริงๆ ชีวิตเขาไม่เคยได้ทำอะไรตามใจตัวเองเลย ถูกบังคับมาตลอด ขอเขาทำตามใจตัวเองสักครั้งได้ไหม เขาสัญญาว่าเขาจะรักและดูแลแคทลียาให้ดีที่สุด ภาคเคาะประตูห้องที่แง้มไว้นิดๆ แล้วผลักประตูเข้าไป สองสาวหันมามอง เสร็จหรือยังแคทไปกันเถอะ แคทลียาปาดน้ำตาแล้วรูดซิปกระเป๋า ก่อนจะยกมันเดินออกมาจากห้อง ยุวดีเดินตามออกมา ภาคเอื้อมมือไปรับกระเป๋าของแคทลียามาถือเอง พี่ยุ้ยขอบคุณนะคะ เอาไว้คุยกัน แคทลียาหันมามองพี่รหัส ยุวดีได้แต่ตบไหล่แคทลียาเบาๆ เธออยากจะพูดอะไรกับภาค แต่รังสีอะไรบางอย่างในตัวเขา ทำให้เธอไม่กล้าพูด ภาคไม่ใช่คนที่จะพูดอะไรกับเขาง่ายๆหรอก มันเหมือนโลกของเขากับโลกของพวกเธอเป็นคนละโลก ในตอนแรกที่เขามาตามจีบแคทลียา เธอยังต้องเตือนน้องรหัสด้วยความเป็นห่วง เพราะไม่คิดว่าเขาจะจริงจังกับรุ่นน้องของเธอ ด้วยความที่อายุห่างกันตั้งเจ็ดปี พวกเธอยังเป็นนักศึกษาวัยใสอยู่เลย ขี่มอเตอร์ไซค์กินข้าวแกงอยู่ข้างทาง อยู่ๆก็มีคุณหมอหนุ่มหล่อฐานะดีขับรถมาตามจีบ ใครมันจะคิดว่าจะจริงจัง แถมผู้ชายคนนั้นยังฉายออร่าของความเป็นเสืออย่างชัดเจน แรกเริ่มยังคิดว่าแคทลียาคงเป็นได้แค่ของเล่น ที่ไม่นานเขาก็คงเบื่อ แต่ก็เห็นอยู่กันมาหลายปี แถมเขายังดูแลแคทลียาอย่างดีอีก อุตส่าห์ดีใจว่าน้องรักจะมีคนดีๆมาคอยดูแล แต่ดูสิความไม่แน่นอนของชีวิต เป็นเมียอยู่ดีๆ ก็ต้องถูกลดขั้นมาเป็นเมียน้อย แคทลียาคงเจ็บปวดมาก แคทหิวไหม เวลาตอนนี้คือสี่ทุ่มกว่า เธอกินข้าวตั้งแต่เที่ยง มันข้ามจุดของคำว่าหิวมาแล้ว เธอกินอะไรไม่ลง แคทกินไม่ลงภาคแวะร้านบะหมี่ข้างทาง ตอนแรกเขาคิดว่าจะจอดรถเพื่อพาแคทยาลงไปกินด้วย เพราะตัวเขาก็หิวไม่น้อย แต่นึกได้ว่ามันเสี่ยงเกินไปที่จะมีคนมาเห็นว่าเขากับแคทยาอยู่ด้วยกันตอนดึกๆ แคทนั่งรอแป๊บนึง เดี๋ยวพี่ลงไปซื้อแล้วค่อยกลับไปกินที่ห้อง ภาคซื้อบะหมี่สองถุงแล้วขับรถพาแคทยากลับห้องบะหมี่ในชามโฟมช้อนพลาสติกถูกวางลงตรงหน้าแคทริยา ที่ห้องไม่มีอะไรเลยแม้แต่แก้วสักใบ เพราะตลอดสองเดือนกว่าที่ผ่านมานับตั้งแต่เขาออกมาจากบ้านที่รังสิต ที่นี่เหมือนที่ซุกหัวนอนจริงๆ แคทฝืนกินหน่อยนะ แคทผอมลงกว่าเดิมรู้ไหม ภาคแทบจะป้อนบะหมี่ให้แคท เพราะเจ้าตัวดูซึมไปอย่างเห็นได้ชัด แคทยารับตะเกียบมาคีบเส้นเข้าปากอย่างฝืนๆ กินได้ไม่กี่คำก็วางช้อนและตะเกียบลงอิ่มแล้วค่ะทำไมกินน้อยนักล่ะ กินหมูแดงก็ได้นะ ฝืนกินอีกสักหน่อย ภาคคีบหมูในชามป้อนเธอ แคทริยาอ้าปากรับอย่างฝืนๆ ต่อให้เธอไม่อยากกิน ถ้าเขาอยากให้เธอกิน เขาก็หาวิธีบังคับเธอจนได้ แคทริยาฝืนกินที่เขาป้อนไปได้สามคำ ก็ฝืนกินอีกต่อไปไม่ไหว แคทอิ่มแล้วจริงๆค่ะ ภาคเลื่อนชามบะหมี่ของแคทริยามากินต่อไม่บังคับเธออีก ที่ห้องเรายังไม่มีอะไรเลย วันไหนว่างเราไปหาซื้อของเข้าห้องกันนะแคทริยามองหน้าเขา เดี๋ยวแคทไปซื้อคนเดียวดีกว่าค่ะ ถ้าแฟนพี่เห็นคงไม่ดี แคทริยาตอบออกไปด้วยความสะท้อนในอก ภาครู้สึกเหมือนจุกในคอจนกินบะหมี่ในชามต่อไม่ได้ เขาเอื้อมมือมาบีบมือเธอเบาๆ แคทอดทนหน่อยนะ พี่จะหาทางจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด เขาปลอบเธอโดยที่ในหัวยังนึกไม่ออกว่าจะทำยังไงดี พี่อิ่มแล้วใช่ไหมคะแคทยามองหาถุงขยะแล้วก็เก็บเศษอาหารมัดปากถุงจนเรียบร้อย เอาขยะไปทิ้งที่ครัวด้านนอกบริเวณระเบียงห้อง ก่อนจะเดินกลับเข้ามาในห้องแล้วเดินเข้าห้องนอนไป เธอรื้อของออกมาจากกระเป๋าหาของเตรียมเข้าไปอาบน้ำ เสียงสัญญาณโทรศัพท์ก็ดังขึ้น แคทยาหยิบมาดูเป็นเบอร์ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนว่าภาคโอนเงินเข้าบัญชีเธอ ห้าหมื่น บาท เอาไว้ซื้อของเข้าห้องนะ ค่ะแคทยาตอบรับแล้วเดินเข้าห้องน้ำไป ส่วนภาคเดินออกไปอาบน้ำที่ห้องน้ำด้านนอก แคทริยาเดินไปปิดไฟล้มตัวนอนลงข้างเขา ภาคหันมากอดเธอทันทีที่เธอนอนลง เขากอดแคทริยาแน่น สูดดมไปที่ผมหอมกรุ่น เขาคิดถึงเธอ พี่คิดถึงแคทมากรู้ไหม รู้ไหมว่าช่วงเวลากลางคืนพี่ทรมานแค่ไหน พี่ต้องนอนคนเดียว ภาคหอมที่แก้มของแคทริยา สูดดมกลิ่นเนื้อที่คุ้นเคย เขาสูดลมหายใจเข้าปอดลึก เขาคิดถึงเธอ โหยหาเธอ ภาคดึงเสื้อนอนตัวยาวของเธอขึ้นแล้วลูบไล้ไปทั่วแผ่นหลังนวลเนียน